สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาใช้น้ำหมักปลากับน้ำหมักผลไม้มารดผักอีกแล้วนะคะ เมื่อได้4วันหรือ5วันเราก็จะนำมาผสมน้ำราดรดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้จะไม่ได้ใช้เครื่องพ่นนะคะ เพราะว่าจะเอามาผสมน้ำแล้วก็มาราดรด เพราะผักมีไม่มากก็เลยจะไม่ใช้เครื่องพ่น พืชผักตอนนี้นะคะ ผักกาด ต้นเริ่มใหญ่แบบนี้เก็บกินได้แล้วนะคะ ผัก เดี๋ยวไปเตรียมน้ำหมักเพื่อที่จะมานำมา ผสมน้ำรดผักกันดีกว่านะคะ เพราะว่าผักตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าได้ อายุแบบนี้ต้องเร่งให้เขาเจริญเติบโตนะคะ เพื่อที่จะได้มีผักเก็บกินนะคะ วันนี้อากาศก็จะมีแสงแดดที่ค่อนข้างจะ แดดแรงมากเลยนะคะ อากาศร้อนมาก ตั้งแต่ ฝนตกก็ตกแค่ครั้งเดียวนะคะ ปีนี้เพิ่งจะตกไปครั้งเดียว เราก็มาเตรียมน้ำหมัก ปลากับน้ำหมักผลไม้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่มีก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจก็มีขายนะคะสำหรับน้ำหมักปลา หรือน้ำหมักผลไม้ก็จะมีขาย แต่ถ้าหากว่าถ้าจะหมักใช้เองก็มีให้ชมในคลิปนะคะ เข้าไปย้อนชมได้ในคลิปมีวิธีทำ น้ำหมักผลไม้หรือว่าน้ำหมักปลา หรือใครจะไม่สะดวกเข้าไปชมก็สอบถามมาได้นะคะว่า อัตราส่วนและวิธีทำน้ำหมัก แบบไหนนะคะ แต่ถ้าหากอยากจะดูเต็มคลิปนะคะ ก็เข้าไปชมในคลิปได้ นี้เราก็จะมาผสมน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อจะนำไปราดรดพืชผักกันค่ะ เร่งการเจริญเติบโตด้วยนะคะ นี่นะคะ ผักก็จะได้แข็งแรงด้วยนะคะ ใบก็จะเขียวงาม เพราะว่าดินที่เราหมักก็จะมี ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอยู่แล้ว เพียงแค่เรานำเอาน้ำหมักเพื่อมาบำรุงเพิ่มนะคะ พืชผักจะได้แข็งแรง ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ เราก็จะราดรดไป ผักตอนนี้ก็มี ประมาณนี้นะคะ ไม่มาก เดี๋ยวก็จะปลูกเพิ่ม หลังจากที่จะหมัก วันนี้มีการหมักดินให้ชมด้วยนะคะ เรานำเอาแกลบมาผสมเพื่อจะหมัก รอบใหม่ เพราะว่าดินที่ทำไว้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แปลงผัก วันนี้ก็เลยจะเตรียมเพื่อที่จะปลูกผักรอบใหม่ ตอนนี้ก็รดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จะพาไปชมผักหลังจากที่ ได้รดน้ำหมักปลาและน้ำหมักผลไม้ไปนะคะ เพราะว่าบำรุงมา3ครั้งแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลูกผักกวางตุ้งดอกตอนนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นของเขากำลังเจริญงอกงามดีมากๆเลยนะคะ ใบเขียวใบงาม แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะออกดอก แล้วก็ พอมีดอกนะคะ เราก็สามารถเก็บไปแกงก็จะอร่อยมากๆ ถ้าหากผักกวางตุ้งออกดอกนะคะ แต่ก็เก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับผักแปลงนี้ พอได้น้ำหมักปลาไปนะคะเขาก็แตกกอแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกก็จะเหมือนจะห่างมากเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็แตกกอดีมากเลยค่ะ หลังจากใช้น้ำหมักไป นี่ก็เป็น เวลา 11 โมงแล้วนะคะ น้ำหมักปลาที่ใช้ไปก็ทั้งหมดก็3ครั้งนะคะบำรุงไปนะคะ พืชผักจริงๆแล้วต้องบำรุงให้ได้มากกว่านี้นะคะ ผักก็จะได้โตกว่านี้ แต่ว่าไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ ช่วงที่ผ่านมา ก็เพิ่งจะมาบำรุง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พืชผักยังบำรุงได้อยู่นะคะ ใบเขียวใบงามแบบนี้ค่ะ ผักกาดขาว นะคะเก็บกินได้แล้วนะคะ ใบแบบนี้ ปลูกอย่างละไม่มาก แต่ว่าถ้าหากว่าเราบำรุงดูแลสม่ำเสมอ เราก็จะได้มีผักกินเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ปลูกแบบนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าผักเราจะได้มีเก็บ เดี๋ยวก็จะปลูกแปลงใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวไปชมแปลงที่จะ เตรียมเอาไว้ปลูกผักรอบใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่า ผักที่ปลูกเอาไว้นะคะ ผักเคลไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่า ใส่ขี้วัวมากเกินไป แล้วก็ที่สำคัญดินยังหมักไม่ได้ ก็เลยทำให้ผักเคลไม่ดี เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็จะ ทำการเพาะเมล็ดใหม่ เพราะว่าเป็นการทดลองปลูกผักเคล รอบใหม่นะคะ ก็ยังไม่มีความเก่งพอในการทำผักเคล แต่ก็จะพยายาม เรียนรู้และศึกษาไปนะคะ ก็จะปลูกรอบใหม่อีกค่ะ รอบต่อไปต้องระวังเรื่องการให้ปุ๋ย แต่รอบนี้ก็พอได้รู้บ้างแล้วนะคะสำหรับเคล เราไปใส่ มูลสัตว์มากเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ดี นี่ค่ะ ใบของผักกาดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ งามดีมากผักกาด แต่ปลูกผักแบบนี้ไม่ต้องคอยระวังมาก เพราะว่าจะดูแลง่าย ใบกะเพราแล้วก็นำเอามาปลูกใส่วงยางแบบนี้นะคะ ก็จะหมักดินได้ด้วยนะคะสำหรับถ้าเราทำในห่วงยางแบบนี้นะคะ ล้อรถที่เสียแล้วนะคะ เราก็นำมาปลูกได้ ที่ผักกาดที่ปลูกใส่กระบะเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวงามแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะได้มีผักทยอยเก็บกินไปนะคะ ปลูกไม่ สม่ำเสมอ เพราะว่าเราจะปลูกเป็นระยะห่างกัน สัก10วัน ต่อแปลงนะคะ ก็จะได้มีผักไว้เก็บกิน ผักสวนครัวถ้าหากว่าเรา ปลูก อย่างต่อเนื่องเราก็จะได้มีเก็บ พริกกะเหรี่ยงตอนนี้ก็มีลูกให้เก็บกินแบบนี้ค่ะ ปลูกไม่มากนะคะ มีแค่นี้ แต่ก็พอกินนะคะสำหรับพริก กะเหรี่ยง ลูกก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ ติดลูกดีเหมือนกัน ต้นทานตะวันออกดอก ถ้าหากว่าต้นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีดอกที่สวยงามดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้เอาเมล็ดไปเพาะแล้วนะคะ เริ่มเพาะเริ่มงอกแล้วค่ะเมล็ดทานตะวัน เพราะว่ามีคนขอพันธุ์นะคะ ก็เลยเพาะไว้ มาชมแปลงที่ได้นำเอาผักเคลออกไปนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้นำเอาแกบมาลงไปผสมอีก1กระสอบนะคะ แกบดิบ ผสมลงไปเรียบร้อย แต่ว่าเป็นแกบเก่านะคะ ได้หมักเอาไว้แล้ว ก็เลยนำเอามาผสมบนโต๊ะปลูก เดี๋ยวจะนำเอามาเทใส่นะคะ แล้วก็จะทำการผสม จะหมักทิ้งไว้สัก 7 วันหรือ 15 วันก็สามารถปลูกได้ เพราะว่าดินเราหมักไว้นานแล้วนะคะ นี่นะคะก็เอาแกบมาใส่แบบนี้ค่ะ เป็นแกบที่หมักแล้วนะคะ ก็จะหมักไว้บนโต๊ะปลูกอีกไม่นานก็จะนำเอาผักมาปลูกได้เลยค่ะ นะคะ ดินที่หมักรอบแรกไม่มีแกบ ก็เลยทำให้ดินนะคะ ไม่ค่อยร่วนซุยเท่าที่ควร ก็เลยต้องนำเอาแกบมาผสมหมักใหม่ ถ้าหากทำดินไม่ได้นะคะ ผักที่เราปลูกก็จะไม่มีการเจริญเติบโตที่ดี เพราะฉะนั้นผักที่ปลูกก็จะไม่เสียดายเท่าไหร่นะคะ ก็จะถอนทิ้งออกไป เพราะว่าถ้ายิ่งเราเอาไว้นานก็จะเสียเวลามาก ผักเคลไม่โต ตอนแรกก็ทำท่าจะโตนะคะ พอเรารดน้ำไปมากๆ ดินที่ไม่มีอากาศที่โปร่งนะคะ ก็จะทำให้ผักไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ต้องนำแกบมาผสมนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่เป็นการทดลอง เพราะว่าไม่มีแกบ ก็เลยไม่ได้เอาแกบมาผสม โต๊ะปลูกจะอย่างน้อยต้องมีแกบมาเป็นส่วนผสมนะคะ จะได้ทำให้ดินนะคะ ดี แล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนี่นะคะ ตอนนี้ก็หมักเป็นที่เรียบร้อย ก็เอาน้ำหมักนะคะ มาผสมราดรดหมักทิ้งไว้สัก 7 วันหรือ 15 วันก็สามารถนำผักมาปลูกได้นะคะ รอบนี้ เราก็จะดูด้วยนะคะว่าถ้าหากดินไม่มีความร้อนค่ะ ดินนะคะ ถ้าหากว่าหมักได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราบีบไปก็จะเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็จะมีความร่วนซุยแบบนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีอาหารให้กับพืชผักที่เรานำเอามาปลูก จะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะว่าดินที่เราหมักได้นะคะ เขาก็จะทำให้ผักเจริญเติบโต แล้วก็เขียวงามแบบนี้ แค่เรานำเอาน้ำหมักมาราดรดหรือว่าฉีดพ่น ก็จะทำให้ผักที่ปลูกบนโต๊ะนี้นะคะ ก็จะมีความเจริญเติบโตงอกงามดีมาก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ